ครับสวัสดีครับผมชื่อนายวัชระดัสดาวันครับชื่อเล่นก็ชื่อวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็บางคนก็เรียกว่าดาชินะครับดาชิชื่อกะเหรี่ยงนะครับ
ดาชินะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนที่พระคริสตธรรมซิโลอัมนะครับ
ดาชิ
แล้วก็ยังเรียนต่อป.โท
ครับ
ที่ แมกกิวารีครับ
สถาบันแมกกิวารีนะครับหรือมหาลัยพายัพ
ครับ ใช่ครับ
นะ จุดประสงค์ที่อาจารย์ พาน้องนักศึกษามาเนี่ย มีเป้าหมายจุดประสงค์อะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ต้องบอกก่อนว่าเรา พระคริสตธรรมของเรานะครับสร้างผู้นำที่เป็นกะเหรี่ยงส่วนใหญ่เพราะว่าหลักสูตรของเราใช้ภาษากะเหรี่ยงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ นักศึกษาที่จบไปเขาก็จะกลับไปรับใช้ที่คริสตจักรของตนเองนะครับ
อืม ครับ
เขา คิดแค่ว่าต้องกลับไปรับใช้ที่ชนเผ่ากะเหรี่ยงด้วยกันเองแล้วก็ประกาศกับคนกะเหรี่ยงด้วยกันเอง
ครับ ครับ
เขาไม่ได้มีมุมมองหรือว่าความคิด ที่จะมีความท้าทายในการไปประกาศกับคนเมืองหรือว่าคนไทย
ครับ
ในประเทศไทยครับ
ครับ
ก็เลยนี่คือเป็นเหตุว่าเราอยากจะให้นักศึกษามี ความคิดหรือว่ามุมมองใหม่ๆในการที่จะทำภารกิจ
อืม ครับ
งานรับใช้พระเจ้านะครับ
ครับ
เราก็เลย นำนักศึกษาส่วนหนึ่งที่สนใจนะครับ
ครับ
ที่อยากจะทำภารกิจ ประกาศหรือว่ารับใช้ใน กลุ่ม ชนชาติอื่นหรือว่าชนเผ่าอื่นหรือ
ครับ ชาติพันธุ์อื่นนะ
ชาติพันธุ์อื่นนะครับก็เลย
ครับ
นี่คือ วัตถุประสงค์นะครับก็เลยเพื่อให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ที่จะ สามารถแล้วก็ที่จะ มีมุมมองใหม่ ที่จะนำข่าวประเสริฐไปอย่างชนชาติอื่น
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่เพียงแต่ชนชาติของเขาเองไม่ใช่แค่กะเหรี่ยงเท่านั้นแต่ว่าไปอย่างคนเมืองคนไทย
ครับ อืมครับ
คนภาคใต้หรือว่าไปอย่างประเทศอื่นเช่นลาวพม่ากัมพูชาแบบนี้แล้วก็ไปอย่างทั่วโลกแบบนี้ครับ
ครับ โอ้ขอบคุณพระเจ้าซึ่งเป็น นิมิตหมายที่ตรงกับพวกเราที่เราอธิษฐานในหาดใหญ่นะ
ครับ
ว่าเราต้องการที่จะเห็นพี่น้องที่ ประชากรของเขา มีผู้เชื่อเยอะเยอะกว่า 1% แล้วเยอะกว่า 2% 5% แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ออกมาจากพื้นที่ของเขามายังพื้นที่ของคนไทยที่มีเปอร์เซ็นต์ผู้เชื่อเนี่ย ต่ำกว่า 1% ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะอาจารย์อยากจะทราบว่า อาจารย์รวบรวมน้องๆเหล่านี้ได้ยังไงทำไมถึงตัดสินใจมา
คืออันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราตอนแรกเราก็ ชวนนักศึกษาที่สนใจทุกคนนะครับ
ครับ
เราก็บอกว่าเนี่ยนะ เราจะไปประกาศกับคนภาคใต้นะครับ
ครับ
ใครที่สนใจอยากจะไปประกาศกับคนภาคใต้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราไปประกาศในครั้งนี้เราไม่มีงบมาจาก มิชชันนารีหรือว่ามาจากเกาหลี มาจากปากีสถาน
ครับ
แต่ว่าเราทุกคนต้อง ถวายตัวเองแล้วก็ถวายทรัพย์
หาเงินสนับสนุนตัวเองด้วยที่จะเดินทาง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ทุกคนก็เลยมีความคิดว่าไม่อยากไปกันครับไม่อยากไปอันนี้คือความจริงเลยว่าหนึ่งจะพูดกับคนไทยได้ยังไงเราเป็นชนชาติที่รู้สึกต่ำต้อยตัวเองรู้สึกว่า
ครับ อ่า <laughs>
ไม่เก่งเหมือนคนในเมืองนะครับรู้สึกว่าจะพูดไทยชัดไหมหรือว่า
ครับ ครับ
เขาจะฟังเราไหมหรือว่าเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนบนดอยแล้วก็จะดูหมิ่นเราไหมนะมีความคิดเข้ามาหลายอย่างก็เลยทำให้นักศึกษาส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่า
ครับ
ไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะมานะครับ
ครับ
แต่ บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่มาปีหนึ่งใหม่ๆก็
ครับ
ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ก็อยากจะมีความท้าทาย
ครับ
ในการไปประกาศในครั้งนี้ครับ
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะมานะครับซึ่งที่จริงแล้วเราไม่ได้เลือกแต่ว่าเขาตัดสินใจนะครับซึ่งตอนแรกผมเป็นอาจารย์นะสำหรับอาจารย์อย่างผมรู้สึกว่าทำไมไปแค่ปีหนึ่งเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในการประกาศแล้วก็
ครับ ครับ อืม อืม
ยังไม่มี
ยังเรียนไม่เยอะที
ยังเรียนไม่เยอะเลยครับยังเรียนไม่เยอะเลยแล้วก็จะมาประกาศได้เลยหรือว่ามันมีหลายอย่างที่ผมต้องคิด
<laughs> ครับ
ผมรู้สึกว่ามันจะไปรอดไหมผมยังคิดอยู่เลยครับแต่ว่าด้วยการทรงนำของพระเจ้า
ครับ
ผมเห็นถึง การทรงนำของพระเจ้าในแต่ละคนว่าก็มีของประทานก็มี
ครับ
สิ่งที่พระเจ้าทรงใช้ ในยามฉุกเฉินนะครับก็เห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่กับน้องๆทุกคนนะครับผมเชื่อว่าการมาครั้งนี้ก็
ครับ อืม
ทำให้น้องๆทุกคน ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆมากในการประกาศข่าวประเสริฐ
ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าจะเตรียม
ครับ
อาจารย์คิดว่าการ อบรมแล้วก็ประกาศครั้งนี้ อนาคตจะต่อยอดยังไงจะมีกลุ่มใหม่ๆมาไหมนักศึกษาคนอื่นจะมีสนใจมาไหมปีหน้าหรือรอบต่อไปจะมีโอกาสได้มาไหมจะมีอีกไหม
ผมเชื่อแน่นอนครับว่าถ้านักศึกษากลุ่มนี้กลับไปแล้วก็เราก็ได้รายงานสิ่งที่เราได้กระทำ
ครับ
ผมเชื่อได้เลยว่าปีหน้าทุกถ้ามีโครงการแบบนี้แน่นอนว่าจะมีนะครับ
ครับ
คนที่อยากจะไปมีเยอะขึ้นแน่นอนครับ
ครับโอ้ขอบคุณพระเจ้า
ครับ
ฮาเลลูยา นะสรรเสริญพระเจ้าคือในส่วนผมเองเนาะ เองบอกกับพี่น้อง ผมก็เป็นคนชนเผ่ากะเหรี่ยงแล้วก็อยู่ในพื้นที่ในเมืองมา นานมากนะครับนะแต่งงานกับคนไทยแล้วก็อยู่ในบริบทของคนไทยก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ไม่ว่าคนไหนนะพระเจ้าสร้างมาสติปัญญาความรู้ความสามารถทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าให้มาเท่าๆกันเลย ไม่ใช่ว่าคนในเมืองจะให้ได้มากกว่าคนบนดอยไม่ใช่นะครับนะทุกคนได้เหมือนกัน ฉะนั้น อยากจะให้พี่น้องของเราเนาะปยอเนี่ยลงมาแล้วก็ทำงาน แล้วก็ มี ผมส่วนตัวนะอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็มีแพลนมีแผนเนาะ ในภาคกลาง เราจะอบรมแบบนี้ให้กับคริสตจักรในพื้นที่ภาคกลาง และภาคอีสานผมก็ได้ไป พันธกิจเรือนจำแล้วก็มีโอกาสได้คอนเนคกับคริสตจักรท้องถิ่นบ้าง เราก็จะเชิญชวนแต่ตอนนี้ก็เชิญชวนแล้วแหละนะครับเขาก็คงจะวางแผนกันทีนี้ถ้าหากว่าพระเจ้าเมตตามีการอบรมแบบนี้ในพื้นที่ภาคกลางเนาะแถวพิษณุโลกเพชรบูรณ์หรือพิจิตรหรือนครสวรรค์แถวนั้นนะหรือไม่ก็ทางภาคอีสานก็ทาง อุบลราชธานีทาง ศรีสะเกษทางนั้นนะ ผมก็จะสื่อสารแจ้งไปขออาจารย์แล้วก็ทางสถาบันได้อธิษฐานเผื่อนะครับนะอยากจะฝากอะไรไว้นะจากที่มาอบรมนี้กับคนที่กลัวการประกาศ กลัวว่าเป็นเรื่องยากอาจารย์จะฝากข้อคิดยังไงบ้างเชิญครับ
ก็อยากฝากคนที่มีความกลัวในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าหรือว่าพระเยซูคริสต์นะครับว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นนำข่าวดีเขา เราไปนำพระพรให้กับเขาเราไม่ได้ไปทำสิ่งร้ายๆไม่ได้ไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าเราไปนำข่าวดีกับเขาเพราะฉะนั้น ขอให้เรา กล้าเนาะกล้าพูดไปก่อนนะ เริ่มด้วยกันพูดไปก่อนนะครับ แล้วเราจะเห็นการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระเจ้าก็จะทรงนำเราว่าให้เราพูดยังไงนะครับเราก็เข้าไปด้วยความสร้างความสัมพันธ์ก่อนใช่ไหมครับว่า ชื่ออะไรสบายดีไหมทำอะไร เสร็จแล้วก็เราก็เข้าไปสู่ว่า พระเยซูรักคุณนะหรือว่าพระเจ้ารักคุณนะ อาจจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยทำแต่ถ้าเราได้ ศึกษาเรียนรู้ดูเห็นตัวอย่างก็จะง่ายสำหรับเราขึ้นมากสำหรับยกตัวอย่างง่ายนักศึกษานะครับทีแรกถ้าเขาไม่เห็นตัวอย่างเขาก็ไม่กล้าถ้าเขาไม่ได้อบรมจากอาจารย์ก็จะงงๆว่าจะต้องทำยังไงจะต้องเริ่มยังไงใช่ไหมก็อยากหนุนใจว่าสิ่งสำคัญถ้าเรา กลัวจริงๆนะครับถ้าเรากลัวจริงๆให้เราเริ่มด้วยกันอบรมก่อน
ครับ
อบรมกับคริสตจักร
ครับ
เสร็จแล้วไปกับคริสตจักรแล้วก็ดูตัวอย่าง
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะเริ่มเข้าไปได้แล้วก็มันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับมันจะเป็นเรื่องง่ายเลยทีเดียว
ครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์
ครับ ครับ
อาจารย์วัชระเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับเจ้าครับ
ครับ ครับขอบคุณครับเจ้าก่อน